เชิญนะครับ เชิญ เกษตรวิสัยขอเสียงหน่อย พี่เป็น อส. เฝ้ารอรัก น้องคงไม่อยากเห็นใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัย น้องกลัวเป็นไม้นอน ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีดาว ที่เมตตา มีคอยปกป้อง อย่างอาจหาญคุ้มครองหมู่บ้านของ หน้าที่ต่ำต้อย ได้เพียงดิน ยุบกินยาเงินกินตา ได้แต่มองจ้องดอกฟ้า วาสนาไม่มี น้องเป็นแฟนนายร้อย นั่งรถน้อย สมกันแล้วนี่ อส. จนจน คนอย่างพี่นั่งรถ เอ็มซี ขอหน้าอาย คงไม่สบาย ไม่สมคุณนาย ที่คนต่ำต้อย ด้อยศึกษา น้ำตาตกเช็ดหัว แม่คืนตระเวนทั่วป่าเขา ผู้คนให้เรามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงา เศร้าลำเค็ญ เห็นใจพี่นิดคนเดียว น้องเป็นแฟนนายร้อย นั่งรถน้อย สมกันแล้วนี่ อส. จนจน คนอย่างพี่นั่งรถเอ็มซี ก็น่าอาย ไม่สบาย ไม่สมคุณนายเลย ที่คนต่ำต้อย ด้อยศึกษา น้ำตาต้องเช็ดหัวเข่า แกปืนตะเวนทั่วป่าเขาคนในเรา มอง โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาเฝ้าลำเพ็ญเห็นใจพี่นี้คน
นี่ละเพิ่นมันอยู่ในลีดเพิ่นนั่นละ
แมน
นะครับคิดถึงบ้านเกิดและสาวรำวงโดย
เอา พูดน่ะ ไปบ่ายเอาคะแนนงามๆพุ่นอ่ะ
ใคร ว้าย ไม่เต็ม
บ่บอกผู้ใดเลย
นะครับ สุดยอดสุดยอด
อ้าวมาแล้ว มาแล้ว
ท่านอำเภอสุภเลิกธนกรมนะครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ
แม่สวงขึ้นมาแม่สวงขึ้นมา
เมืองสวงอยู่ใส
นี่ละอยู่นี่ละ
มายืนอยู่นี่
นะ
มายืนอยู่ด้านหน้าเลย อาจารย์นักร้อง อาจารย์ขา นักร้องย้อนยุคร้องเพลงให้เด้อ
เพลงแรกก่อนนะครับเพลงแรกก่อนนะครับคิดถึงบ้านเกิดนะครับคิดถึงบ้านเกิดนะ
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดัง เมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที เวทนา เหตุแฟนเมตตาปานี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีเสร็จวัดโพธาราม วัดโพธาราม จากตามองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร้องแย่งวิ่งเล่นที่หน้า หลวงปู่ เป็นนักร้อง อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยที ศิษย์วัดโพธาราม
รำวงย้อนยุคโดยตรง ที่ว่าเป็นยุคผ้าเย็นอ่ะแต่แลมแต่แลมแต่แลมเนี่ย
เออเดี๋ยวมันจะ
แลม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 เด้อมือนีเล่นเด้อ
มันเป็นจังหวะมาย่อง
จะมาย่องแมนแมนแมน
แต่แล้ว
ตอนปิดขอมาย่องอาจารย์เชียงขวัญคอมโบ
นะครับ
ปีไหนก็ไม่เคยผิดหวังจริงๆแต่ว่าผิดหวังแต่ว่า
สุดยอดสุดยอด ปอโสมาจากไหน
อาจารย์ปอโสขึ้นมา
มาจากไหนไอ้
โอ
มาพี่มาพี่
้ยมามามา
นะครับ
พุ่นน่ะมีแตะพูโกโก้ปฏิทิจังหันตะกี้ประกวดร้องเพลงเด็กที่หนึ่งได้จังหันจำได้
แมนบอ
นักร้องอยุใสเดี๋ยวนี้ผู้นั้นน่ะ ไปดังและบอ ไปแกมมาโกและบอ
มาจากไหนพ่อ สายโอนวัวตัวไหน
ว้ายอ่อนซ่อนเด้
สายโอนวัวสายโอนวัว
ขึ้นมาทำแม่ขึ้นมาทำแม่เร็วๆอ้าวไพสิลองคะท่านนายอำเภอ
อ้าว นักร้องวงเลยชมทุ่งแล้วก็พวงมะนาวคร
อาจารย์นักร้อง ชมทุ่งอาจารย์ขาต้องอาจารย์ร้องเองมันถึงจะได้อารมณ์
ั บ ลมพาเจ้าที่เดิน ลมพัดเย็นๆ ไป ถูกใจ ละพัก พักของเรียกยา ต้องเป็นลาเสียงรองจ้า น้อย วิญญาณน้องเขาที่คอของจะทำ ผมผู้พัก สาวอาบน้ำลง นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองมองหาปลาตัวโต น้อยนักตัวหอย ปักลำกระโดดสาวยังลอย เลี้ยวเหลืองเรื่องรองสาว ไว้ชูคอ กันไปเลย ยกยอเสียงขอไปสีซอฟังเป็นเพลง มันมาใจฟ้องถ้าได้ตัวเรือทองมาเสียงไว้ วงการทางเรา เจ็บจังหวะตะลุก ไป
ผัวมะนาว ผัวมะนาว
พวงมะนาวตอนน้องเป็นสาว บ้านอยู่ไกล คิดถึงกับพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มา รักน้องยาจึงเดินทางแต่รัก พวงมะนาวเธอช่วยหรือเปล่า พี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพร หาทางไว้หวังหลาย เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็น ตอนเธอเย็น แม่แอบส่องนักหนา พี่เบียร์ทันที หลวงมะนาวส่องให้เธอสาว ขอสร้างรอกลางดา ขอสร้างรอกลางดา จะมาไม่สุข
สวดพี่น้อง สดใส อันนี้ก็จะเป็นอย่างบัวแต่ก็เศร้าอยู่
อันนี้นายแบบ นายแบบ นายแบบคือได้นี่ นายแบบ โอ้ย ปลัดสุดหล่ออำเภอจังหารเฮานี่ นายแบบแบบไหน นายแบบว่า
รับดอกไม้ครับ เดี๋ยวบันทึกภาพมา
สวยภาพสวยงามมากเลยนะคะ เชิญนั่งอยู่กรุงเทพฯ แล้วอยู่มาทำอะไรที่นี่
มาเที่ยวกับเ
เที่ยวกับเมีย
อ๋อ มาเที่ยวกับเมีย เมียเป็นคนอำเภออะไร
สงขลา
ฮะ
ฮะ
สงขลา
สงขลา
อำเภอหยังก่อ ใส่เมียอยู่ใส เป็นหยังคือสอนผัวบอกว่า
ผู้ใดรายงานตัวเดี๋ยวนี้ ผู้ใดเป็นเมียเพิ่น
โอ้
อำเภอโพธิ์ทอง โพธิ์ทอง
Your wife is very beautiful. โอ้ ไม่ใช่เมียเหรอ อันนั้นแม่เป็นนักท่องเที่ยว
แฟนเพิ่นเป็นคนสงขลา
ภรรยา อ๋อ สงขลา พูดใหม่ Talk again สงขลา สงขลา เวลา you dance คนร้อยเอ็ดน่ารักไหม
แดนเหมือน ผบ.ทบ. บ้านเราเลย
น่ารักที่สุด เราชาวร้อยเอ็ดขอต้อนรับคุณเข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้คืองานกาชาด Race Course. Do you know Race Course?
ต้องมากตามอายุนะครับ
ที่ว่าอีหลี อีหลี ไปหาวงใดก็ย้อนยุคบ่ท่อวงเชียงขวัญ
มาใครอำเภอสุดท้าย
มาใครอำเภอสุดท้ายไปถึงเพื่อนกันแล้ว สวัสดีค่ะ ท่านปอใหญ่ โอ้ มา มา มาขึ้นบนเวที
สองผลงานเพลงครับ
เอาเพลงอะไรบ้างคะ
สงกรานต์บ้านนาและผ้าห่มสาว
มา เออ พ่อมันเหลียวเบิ่งอยู่ด้านหลังนั่นน่ะ
เอา ออกมาม่วนนำกันครับ ออกมาม่วนนำกัน สุดท้ายแล้ว
ประเพณีไทยสมัยเรา พวงมาลัย สงกรานต์สนุกกันพอใจ วิไลน้องก็ลงเมื่อพบนา เข้ากอดน้องยังอดทำเพียงเดือนงาย พอพี่จูบน้อง สัญญารักทางท้องฟ้า จนแสงเดือนจางไม่ยอมห้ามน้อง น้องห้ามของพี่เสมอ พี่คงอดเที่ยววันสงกรานต์เดือนหาย อย่างเรา แล้วน้องนี่พี่ไปไหน เจ้าไม่มีแฟนใหม่ลืมเราไง ในวันสงกรานต์ แต่มีสาววันที่กลาง เราเศร้าการถูกเราเราสงสาร วันเพ็ญแสงเดือนเพ็ญเป็นพยาน กลับเถิดน้องชาย มาเล่นสงกรานต์ที่บ้าน น้ำคำของพี่เสมอ ที่นี่คงอดเที่ยววันสงกรานต์เดือนหน้า อย่างเข้าเดือนสี่แล้วน้องนี่พี่ไปไหน เจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์ผ่านมาแต่เมษาวันที่เขาเอ่ยเศร้าเอ๋ยเศร้าหากคือเขาเศร้าก็สงสาร คืนวันเป็นแสงเดือนเห็นเป็นพยาน กลับเถิดสงกรานต์มาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนา เรา
เลย
อย่าอย่า
โอ้ยจะเป็นเป้าเลยที่บ่ได้เลยในเพื่อทวัดก็ได้
เออ
ค่ะรุ่นเสียง
แค่ไหนจะใส่หัว บ่คุมบ่คุม ไม่วันดีเสร็จเรียบร้อย
หายใจ จ้า เมืองสวย แต่ว่าเราต้องซื้อเสาปูนเมื่อหลายแสนบาทแล้วถึงได้เสือตัวนี้มันเขาลงทุนหลายอยู่เด้ วันนี้นายอำเภอกับว่าเซาสูตรอีกแล้ว เอาเสือเอาบุญมาใส่ จ้า
ต่อไปเราประกาศรางวัลชมเชยแพ้เอาป้ายลง
เราไปลงพื้นคนหนึ่ง สุดยอดการแสดง 77.75 คะแนน มีเจ็ดมี3สลึงทอง คะแนนดอกไม้ได้10คะแนน แพ้ที่หนึ่งเขาอยู่10คะแนน แพ้ที่สองอยู่1คะแนนดอกเดียวแพ้ที่สองอยู่ดอกเดียว แพ้ที่สองอยู่ดอกเดียวจ้า ที่สามได้แก่ อำเภอ พนมไพร เรียนเชิญท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองให้แก่อำเภอพนมไพร แค่คะแนนเดียว หนึ่งนะ ที่สองแสดงได้คะแนนเยอะกว่าที่หนึ่ง ได้แพ้ดอกไม้เขา เกษตรวิสัยขอเสียงหน่อย โพนทองขอเสียงหน่อย คิดว่าไผสิชนะระหว่างเกษตรกับโพนทอง มั่นใจที่ว่าดอกไม้เจ้าของไหน มั่นใจที่ว่าเจ้าของแสดงดี ฟังนะ ฟังนะ ที่สองได้คะแนนการแสดง 79.3 สลึง ส่วนที่หนึ่งได้ 78.3 สลึง การแสดงที่หนึ่งแพ้ที่สองอยู่คะแนน 1 บาทหนึ่ง แต่ว่าคะแนนที่หนึ่งได้ 20 คะแนน ที่สองได้ 11 คะแนน ห่างกันหลาย ฮู้โตละไปว่าไผสิได้ที่หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันรำวงย้อนยุคคนร้อยเอ็ดเฮ็ดหยังกะม่วน ปี 2569 ได้แก่ รางวัลชนะเลิศ
เกษตรวิสัยครับ
เรียนเชิญท่านรองพิทยา ตุลสอง มอบรางวัลชนะเลิศให้กับอำเภอเกษตรวิสัย ได้คะแนนทั้งหมด 98 คะแนน 3 สลึง
อำเภอโพนทองได้
รองชนะเลิศ
เดิมนะครับ
อำเภอโพนทอง ชนะเลิศได้เงิน 10,000 บาท นายอำเภอว่าบ่เอาเงินมื้อนี้สิพาไปเที่ยวโรงเบียร์ต่อเลย
ขอร้อง ขอร้อง อย่าไปซุ่มนี่ จะขอร้อง
ไปโลดแล้ว ไปโลดแล้ว ปรบมือดังๆ เกษตรวิสัย เงินนี้มาจากไหน มาจากผู้นำชุมชน ปรบมือดังๆ กับผู้นำโพนทอง มอบให้กับ รุ่น 79 บ่จ้า รุ่น 79 บ่จ้า นายอำเภอรุ่น 79 ปรบมือดังๆ กับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ไม่มีพวกท่านไม่มีงานวันนี้ สุดยอด เอาม่วนนำกัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มา เชียงขวัญของโบจ้า เอาเงินออกมาแถมเด็กหน่อยแดนเซอร์เดี๋ยวนี้ อ้าว จ้า อาจารย์เอาไป
ขอบคุณมากครับ คุณหมอครับ อันอำเภอไหน คันนี้ไอ้ดอกไม้บ่พอ กูบ่มาขอกับเชียงขวัญของโบ อย่าลืม ขอบคุณมากทุกอำเภอนะครับ อบอุ่นมาก เข้มแข็งนะครับ เข้มแข็งแข็งแรงครับ มากทุกอำเภอสมัครสมานสามัคคีอย่างดีมาก ดีเยี่ยมครับผู้การขอบคุณมากครับ